ผมอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเพื่อนๆถ้าผมไม่มีรองเท้าอ่ะผมไม่ใส่รองเท้าอ่ะผมสามารถขี่รถได้เปล่า เพื่อนๆว่าได้ไหม เพื่อนๆบอกว่าได้อยู่แล้วถ้ามีอะไรไม่ต้องมีรองเท้าให้เขาเลือกว่าให้คุณเลือกมีรองเท้าราคาแพงกับรถราคาแพงคุณเลือกรถอะไรคุณเลือกอะไร
เลือกรถ
เลือกรถแพงรองเท้าไม่ต้องมีก็ได้แต่ไปซื้อที่หลังเนี่ย
เลือกรถแพง รองเท้าต้องมี ใช่
รถแพงกว่า เป็นรถยี่ห้อเดียวที่คุณจะแต่งตัวยังไงก็ได้คุณจะแก้ผ้าคุณจะใส่เกงในตัวเดียวคุณจะใส่รองเท้าแตะถ้าคุณขี่ยังไงคุณก็ดูรวยนะเพราะว่ามันคือ Harley Davidson Sportster อ่า Forty-Eight นี่นี่เลยปีสิบเอ็ดสีส้มนะ ปีสิบเอ็ดสีส้มนะคะ เป็นรถที่ สีส้มคนนี้ก็คือปีสิบเอ็ดเท่านั้นนะครับแต่จะเล่นสีส้มก็ต้องเล่นปีสิบเอ็ดนะถ้าไม่อยากได้ปีสิบเอ็ดก็ต้องเอาสีอื่นนะบอกเลย ท่อ Competition กองโรเลนแซนนะเบาะอาร์ม เดียว หนังอันเดียวอ่างม้านะแต่งโคตรเยอะนะกันล้ม ไฟปลอดไลท์แฮนด์โหนสายถักมือเบรกมือคลัตช์ปลอกแฮนด์โช้คหลัง เนี่ย พี่พี่พูดเร็วเลยทายไม่ทันเลยใช่ไหม
ใช่พี่
นะย้ายคอยกถังเฮ้ยถังไม่ยกย้ายคออย่างเดียว เอ้ยยกด้วยนี่หว่าเออ นี่ฝาเดอร์บี้ฝาแจมเมอร์หัวเกียร์ แป้นเบรกอืมย้ายมือเลนใหม่นี่ มาอยู่นี่โอเคแต่งด้วยเป็นไง ไม่เฮ้ยไม่มีผลิตเลยนะเว้ย ไม่มีผลิตเลยนะเว้ย
มีพี่ฤทธิ์
เออใครมีรถเทพอะนี่ไฟ แอล อี ดีเป็นไง เอ้ยวันไหนเราลองเอาฮาร์เลย์ที่บ้านไปขี่ใส่รองเท้าแตะไหม อ้าว
ได้แนว
ก็โชว์เขามีตังค์อะ
โชว์รถ
ไม่คือไม่ได้สนใจอะไรใครอะก็คือข้ามีตังค์อะนะ ได้ไหม
ได้พี่ได้
แต่เวลาใส่เกียร์มันจะเจ็บๆเลยเนาะ
นั่นดิพี่
โหแม่งนะ สมัยก่อนนะโหใครมีโคตรหล่อสมัยนี้นะใครมีหล่อกว่าเนาะราคาก็อยู่เท่าเดิมนะแต่คนไม่มีตังค์ซื้อกันเอง เสียงโคตรเนาะ
เย็ดเย็ด
ตึงป่ะ ถ้าไม่ได้ปะ
กี่พี่ กี่พี่เบิ้ลทีโคลั่นเลย
เอาดี Competition
คอมเพชั่น
ท่อโคตรแพงสองหนึ่งนะเป็นไฮตัวนี้ทำมาให้ได้เสียงพลังแบบว่าสปอร์ตด้วย
เร้าใจเลย
ฮาร์เลย์ด้วยเออใช่ ราคาเพื่อนอยากรู้แล้วดิ ราคา ถูกอีกที่เหมือนเดิมดีเทพเหมือนเดิมนะเพื่อนจัดไปแต่งแบบนี้ของแต่งไล่ๆแล้วน่าแสนฟ้านะเกือบทุกจุดเหมือนกันนะ จัดไปเพื่อนเท่ๆนะเพื่อนเรียกว่าเอาแนวเอาแนวแบบนี้เดี๋ยวนี้แฮนด์ส่วนมากจะเจอคือแฮนด์โหดอย่างนี้หมดแล้วนะจะไม่มีแฮนด์กดๆแล้วนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าแฮนด์กดๆแม่งแบบเดี๋ยวนี้แม่งเฉยเดี๋ยวนี้เขาชอบแฮนด์นี้ ขี่สบาย
ใช่
ถ้าสมัยก่อนใครขี่แฮนด์นี้นะอุ้ยแม่ง เซียว
เสี่ยว
โอ้ยตะกะแลบอะไรเดี๋ยวนี้เขาเขาล้อกันเดี๋ยวนี้แฮนด์มันมีหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนแม่งแฮนด์โหดหมดแล้วนะโลก เวลาเปลี่ยนไปโลกก็เปลี่ยนไปนะคันนี้สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นปีที่เป็น
อะไรครับ
ใครสนใจโทรศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่เชื่อผม ไม่ต้องใส่ไม่ต้องซื้อรองเท้าซื้อรถก่อนนะรองเท้าไม่จำเป็นเชื่อผมอะรถที่โคตรเท่ไปไหนมาไหนคนก็เรียกว่าไงนับหน้าถือตาไปก่อนสวัสดีครับ